คุณรู้ไหมคะว่าบางครั้งแค่เราลองฝึกคิดในมุมบวก สิ่งดีๆก็จะไหลเข้ามาสู่คุณได้ง่ายขึ้นค่ะ ในบางครั้งนะคะ แค่เราลองฝึกความคิดเชิงบวกง่ายๆ ในแต่ละวันก็สามารถสร้างความแตกต่างในชีวิตของคุณ และมันสามารถช่วยสร้างคุณภาพชีวิตให้คุณเป็นคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ และต่อไปนี้นะคะ ครีมมีวิธี 7 วิธีในการฝึกความคิดบวกอย่างง่ายๆ เพื่อให้คุณลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆกันนะคะ ข้อ 1 คือ ให้คุณพูดเฉพาะคำพูดเชิงบวก เมื่อคุณพูดกับตัวเองและคนอื่นๆนะคะ ให้คุณลองฝึกใช้คำพูดที่เป็นบวกเท่านั้นนะคะ คำพูดที่ให้พลังกับคุณและคนอื่นๆ ให้คุณละเว้นคำพูดเชิงลบ เช่น คำบ่น คำนินทา หรือการกล่าวโทษคนอื่นหรือตัวเอง รวมถึงเสียงบ่นที่อยู่ในหัวของคุณด้วยนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณนั้นลดการสะสมอารมณ์ลบๆได้ง่ายๆค่ะ อย่างที่2นะคะ ให้คุณคอยเติมความคิดของคุณด้วยความคิดเชิงบวก ให้คุณลองมองหาสิ่งต่างๆในแง่มุมบวกอย่างต่อเนื่อง เพื่อค้นหาสิ่งที่คุณจะชื่นชมได้ ขอบคุณได้ ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองและคนอื่นๆ เพราะยิ่งคุณให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรมากขึ้น สิ่งนั้นก็จะเข้ามาหาคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และเมื่อคุณฝึกความคิดเชิงบวก และความคิดเชิงบวกก็จะเข้ามาหาคุณได้ง่ายมากขึ้น และดึงดูดสิ่งดีๆได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่3 การยิ้ม การที่คุณยิ้มจะทำให้คุณนั้นมีจิตใจที่ดีมากขึ้น เพิ่มระดับการสั่นสะเทือน ให้คุณลองยิ้มกับตัวเองทุกครั้งที่คุณมองเห็นตัวเองในกระจก และให้คุณยิ้มเมื่อคุณพบเจอผู้คน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมทาง รวมถึงการหัวเราะ การอารมณ์ดี มันจะช่วยทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกเบิกบานใจและอารมณ์ดีได้ง่ายๆค่ะ ทำให้คุณนั้นอยู่ในพลังงานด้านดีๆ และดึงดูดสิ่งดีๆได้อย่างง่ายๆนะคะ อย่างที่4ค่ะ นั่นคือการเฉลิมฉลองและการชื่นชม ให้คุณนะคะ ลองเฉลิมฉลองกับเรื่องราวต่างๆ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ ให้คุณเฉลิมฉลองมันง่ายๆในแบบของคุณนะคะ เช่น เมื่อคุณดีใจ เมื่อคุณทำบางอย่างสำเร็จ ก็ให้คุณลองบิดมือตัวเองเบาๆนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองกับตัวเอง และพูดขอบคุณนะคะ ให้คุณนับทุกความสำเร็จของตัวเอง และรวมถึงนับความสำเร็จของผู้อื่นไปด้วยนะคะ และการเห็นคุณค่าในทุกๆสิ่งด้วยค่ะ เช่น ตื่นมาขอบคุณและชื่นชมวันใหม่ ที่ได้ตื่นมาและได้มีโอกาสในการสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ในวันนี้ อย่างที่ 5 นะคะ นั่นก็คือให้คุณสุขสงบกับอดีตของคุณค่ะ การที่คุณนั้นคิดถึงช่วงเวลาในอดีต ที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกอาย รู้สึกโกรธ รู้สึกเจ็บปวด หรือไม่พึงพอใจ หงุดหงิด มันไม่สามารถช่วยให้อะไรดีขึ้น ให้คุณลองมองเหตุการณ์นั้นด้วยมุมมองใหม่ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันได้เกิดขึ้นไปแล้ว และเรานั้นไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้ว ให้คุณลองมองหาแง่มุมหรือข้อดี หรือบทเรียนต่างๆจากเหตุการณ์เหล่านี้ และให้คุณปล่อยวางอดีตลงและสุขสงบกับมัน และเมื่อคุณเปลี่ยนความคิด อารมณ์ของคุณก็จะเปลี่ยนไป ปล่อยให้อดีตอยู่แค่ในอดีตเท่านั้นนะคะ อย่าลากมันมาอยู่ในปัจจุบันและทำลายปัจจุบันของคุณ หรือลากมันไปอนาคตด้วย เพราะมันมีแต่จะทำให้คุณนั้นหมดพลังไปง่ายๆ 6. การสำนึกรู้คุณ ให้คุณนะคะลองขอบคุณสำหรับชีวิตของคุณ ให้คุณขอบคุณสำหรับร่างกายของคุณ ขอบคุณสำหรับอากาศ สายลม แสงแดด หยาดฝน อาหาร น้ำที่ทำให้คุณได้ดื่ม น้ำที่ทำให้คุณได้อาบ ได้สดชื่น ขอบคุณรอยยิ้มจากคนแปลกหน้า ขอบคุณกาแฟอุ่นๆในทุกๆเช้า ขอบคุณการเดินทางที่ดี และสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวัน และเพียงไม่นานเมื่อคุณฝึกฝนนิสัยเล็กๆเหล่านี้ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพิ่มพูนอยู่ในใจของคุณ และให้คุณลองจดบันทึกการขอบคุณของคุณไว้ในแต่ละวัน และจดรายการทุกสิ่งที่คุณต้องการจะขอบคุณออกมา และเมื่อคุณรู้สึกไม่สบายใจหรืออ่อนล้า ให้คุณลองอ่านและทบทวนบทความดีๆ เพื่อเติมความคิดในเชิงบวกของคุณในแต่ละวัน และเทคนิคข้อสุดท้ายนั่นก็คือ เทคนิคที่ 7 เทคนิคกระจกเงา เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คุณเห็นตัวเองอยู่ในกระจก ให้คุณบอกตัวเองว่า คุณชอบอะไรเกี่ยวกับตัวคุณเอง ให้คุณเลือกชื่นชมอะไรในตัวเอง และถ้าคุณมีวันที่คุณลำบากใจ ให้คุณมองในกระจกและบอกกับตัวเองว่า คุณทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้ว คุณยอดเยี่ยม และคุณกำลังก้าวไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอ และคุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดีสำหรับคุณเสมอ และคุณนั้นคู่ควรกับสิ่งดีๆค่ะ และเมื่อคุณนะคะลองฝึกกระบวนการง่ายๆเหล่านี้ในทุกๆวันนะคะ ร่างกายและจิตใจของคุณก็จะจดจำและทำได้เองแบบอัตโนมัติ แล้วรับรองว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ครีมจักรวาลตื่นรัก